ช่างมินครับ
ครับว่าไงครับ
ลูกค้าแจ้งมาว่าตอนคืนกล้องควรเป็นอินฟราเรดนะครับเพราะลูกค้าใช้กล้องเป็น ภาพธรรมดาที่เป็นกลางคืนเป็นอินฟราเรดแต่กลางคืนภาพมันเป็นสีดำหมดเกิดจากอะไรครับเนี่ยครับลองดูหน่อยครับ
ผมขอดูภาพหน่อย อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองง่ายมากครับมันมีมันมีอะไรบดบังกล้องอินฟราเรดเลยทำงานได้ไม่เต็มที่
มันเป็นยังไงครับลองสาธิตได้ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับมาดูกัน โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับอันนี้คือสมมุติว่าตอนนี้ตอนคืนนะแล้วกล้องทำงานเป็นอินฟราเรดนะครับผมอินฟราเรดภาพมันจะเป็นขาวดำนะ เห็นไหมเอ่ย โอเคครับอันนี้ผมสมมติไปตอนคืนนะกล้องก็จะทำงานเป็นอินฟราเรดนะครับเห็นไหม
อ่าใช่ครับผม
อ่ามันก็จะมีไฟสีแดงๆนะครับ ครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการเอานิ้วผมเนี่ยบังให้ดูนะ เห็นไหมพอผมบังปุ๊บตรงตรงจุดอื่นเนี่ยก็จะมืดไปเลยเห็นไหมครับ
อ๋อก็คือมันเหมือนกับมันสะท้อนที่ตัววัตถุหนึ่งแล้วแล้วมันสะท้อนกลับถูกป่ะครับ
ถูกต้องครับผมหลักการอินฟราเรดก็คือเป็นการสะท้อนภาพนั่นเองครับถ้าเกิดมีอะไรบดบังอินฟราเรดเนี่ยอย่างอื่นก็จะมืดไปเลยเพราะว่ามันจะไปเพ่งเล็งแค่จุดนั้นจุดเดียว ครับผม
ก็คือจุดนั้นก็จะขาวไปเลยถูกป่ะครับ
ถูกต้องครับผม วิธีการแก้ง่ายๆครับผมก็คือ ตัดออกครับผมอาการนี้จะเจอพวกใยแมงใยแมงมุมเกาะหน้ากล้องนะครับแค่ไปปัดปัดออกมันก็หายเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อก็คือง่ายๆคือก่อนติดกล้องวงจรปิดก็ควรเคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อน
ถูกต้องครับผมถ้ามีอะไรชั้นวางบังอะไรก็ควรเอาออกก่อนครับผมเพื่อว่าอินฟราเรดจะได้ทำงานเต็มที่นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
เป็นไงบ้างครับกับวิธีการแก้ไขอินฟราเรดไม่โฟกัสนะผมมองภาพมืดตึ๊บไปเลยในวิธีการแก้ไขง่ายๆแค่นิดเดียวเองก็ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ